ไม่กินอาหารเช้าเสี่ยงเป็นโรคอะไรได้บ้าง ข้าวเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพื่อเป็นพลังงานสะสมที่คุณต้องใช้ตลอดทั้งวัน มีโรคอะไรมาฟังกัน คุณจำไว้เลย โรคที่ 1 หัวใจวายฉับพลัน เพราะว่าฮอร์โมนความเครียดจะพุ่งสูงถ้าเกิดคุณไม่ได้กินข้าวเช้า ก็จะทำให้ไขมันในเลือดเส้นเลือดหัวใจ ซึ่งพอนานวันเข้าก็มีโอกาสหัวใจวายฉับพลัน จากไขมันอุดตันเส้นเลือดได้นะครับ อย่างที่ 2 โรคเบาหวาน คนที่ไม่กินข้าวเช้าจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติตลอดทั้งวัน ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานได้นะครับ อย่างที่ 3 อ้วนง่าย การงดข้าวเช้าก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณพัง ไม่เผาผลาญไขมันทำให้เกิดภาวะอ้วนง่าย อย่างที่ 4 โรคสมองเสื่อม จะมีระดับน้ำตาลที่ผิดปกติ จะทำให้เส้นเลือดสมองตีบ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ขี้หลงขี้ลืม สมองก็จะเสื่อมตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ คลิปนี้ถ้าคุณดูจนจบ จะรู้ 4 ข้อนี้เลยว่า ถ้าคุณไม่กินข้าวเช้า จะทำให้คุณป่วยเป็นโรคอะไรได้บ้าง เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกินข้าวเช้ากันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ